สวัสดีครับวันนี้เราจะมาชมเครื่องอัดเม็ดนะครับตัวนี้จะเป็นลูกค้าสั่งสีดำนะครับแต่จริงๆจะเป็นเครื่องสีแดงนะครับตัวนี้ลูกค้าต้องการสีดำนะครับลูกค้าไม่ชอบสีแดงเราจัดให้ได้ครับเราจัดให้ได้ ลูกค้าพิเศษเลย ก็ตัวนี้จะเป็นหน้าแว่นขนาดหกมิลนะครับตัวนี้ ใช้ในการอัดปุ๋ยอัดปุ๋ยคอกอะไรประมาณนี้ครับปุ๋ยขี้ไก่อะไรประมาณนี้นะครับเม็ดอาจจะใหญ่นิดนึงนะฮะเม็ดก็จะเท่ากับ สำหรับใส่กับเครื่องพวกเครื่องเอ่อเกี่ยวกับ เครื่องร่อน เครื่องพ่นปุ๋ยปกตินี่แหละครับก็ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถ ติดต่อมาทางเพจหรือว่าติดต่อทาง YouTube หรือว่าอีเมลหรือว่าเบอร์โทรหรือว่า ไลน์ ก็ได้นะครับ พร้อมสั่งแจ้งได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีทีมงานคอยตอบนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะนำคลิปอื่นเข้ามาเสริมเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยครับขอบคุณมากครับผม